สวัสดีค่ะ ร้านมหาทรัพย์ไพบูลย์นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดปืนฉีดน้ำแปดฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับข้อต่อสายยางค่ะลูกค้า สินค้าตัวนี้นะคะรุ่น สี่สองสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ยี่ห้อ Pumpkin นะคะ หรือว่าเรารู้จักกันดีของในนามสักทองนั่นเองค่ะลูกค้า สินค้าตัวนี้นะคะ ตัวปืนฉีดน้ำนะคะ เป็นพลาสติกค่ะ เอ บี เอส บวก พี พี เลยนะคะ ทนทานต่อแรงกระแทกนะคะ และยาง ที พี อาร์ ที่ออกแบบให้จับได้อย่างถนัดมือมากๆเลยค่ะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ลดการเจ็บมือขณะใช้งานด้วยนะคะลูกค้า สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของน้ำได้ถึง แปด รูปแบบเลยค่ะ และสามารถล็อกไกปืนเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่อง และก็ได้อย่างหลากหลายด้วยนะคะลูกค้า ทั้งฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้ค่ะ ฉีดล้างรถ ฉีดล้างพื้นนะคะ หรือว่างานอื่นๆ สินค้าตัวนี้มาพร้อมกับข้อต่อสายยางขนาด หนึ่งทับสอง และ ห้าทับแปด นะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้ในเพจมหาทรัพย์ไพบูลย์ค่ะ